การวางท่อของถังบำบัดน้ำเสียนี่ครับก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ยเราควรจะวางท่อแบบไหนดีนะครับ วิธีการเดินท่อของระบบบำบัดน้ำเสียนะครับผมขอแยกอย่างนี้ก่อนนะครับผมขอแยกออกเป็นสองประเภทหลักๆก็ได้นะครับคือหนึ่งน้ำเสียคือน้ำฝนนะครับน้ำฝนที่เกิดจากการชะล้างจากธรรมชาติพวกนี้นะครับอย่างเช่นฝนตกอันเนี้ยเราควรจะแยกท่อออกไปอีกท่อหนึ่งนะครับให้เป็นลงรางคัตเตอร์เลยนะครับส่วนน้ำเสียที่สองเนี่ยจะเป็นน้ำเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตกับน้ำเสียที่เกิดจากคนงานที่อยู่ในโรงงานนะครับอันเนี้ยเราควรจะรวบรวมท่อน้ำเสียมาอีกท่อหนึ่งนะครับเราซึ่งจะแยกกันนะครับถ้าหากว่าน้ำเสียสองท่อเนี้ยมันรวมกันได้ไหมระหว่างท่อน้ำเสียที่มาจากน้ำฝนกับท่อน้ำเสียที่ออกจากกระบวนการผลิตหรือออกจากโรงงานเนี่ยเรารวมกันได้ไหม ในระบบของ M-TECH ถามว่าตอบว่าเราสามารถบำบัดได้นะครับแต่มันจะมีการดีไซน์ขึ้นมาเยอะกว่าหน่อยนะครับซึ่งการบำบัดน้ำเสียมันจะทำได้ยากกว่านะครับถ้าเกิดเราแยกลายน้ำเสียชัดเจนเนี่ย การเลือกระบบบำบัดน้ำเสียจะง่ายขึ้นแล้วก็การทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยจะเล็กลงด้วยนะครับไม่ไม่ไม่ได้รองรับการบำบัดน้ำเสียทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าปริมาณน้ำเสียที่ที่มาเนี่ยครับเราไม่สามารถระบุว่าน้ำเสียมามากหรือมาน้อยเหมือนน้ำในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมันต่างกันนะครับมันต่างกันถ้าฝนตกหนักหรือว่าตกเบาเนี่ยปริมาณน้ำที่เข้าบ่อเนี่ยมันก็ต่างกันแล้วอันนี้เราควบคุมไม่ได้เราควรจะแยกออกไปเลยไม่ควรจะเข้าระบบบำบัดน้ำเสียแต่ต่างกันกับระบบน้ำเสียที่เกิดจากการผลิตน้ำเสียที่มาจากคนงานจากการผลิตเนี่ยอันเนี้ยเราคำนวณ flow rate ต่อวันเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับหนึ่งวันเนี่ยเรารู้แล้วว่าปริมาณการใช้ต่อวันเนี่ยมันมีกี่คิวมีขนาดกี่ลิตรเราเลยคำนวณระบบบำบัดน้ำเสียได้อย่างแม่นยำนะครับเราก็จะเดินท่อตัวนี้แยกออกมานะครับให้เป็นท่อปิดนะครับเดินมาลงระบบบำบัดน้ำเสียโดยตรงเลยลงแยกมาลงถังโดยตรงเลยซึ่งไอตัวถังตัวนี้จะเป็นระบบปิดนะครับส่วนใหญ่ที่เราเลือกเนี่ยเราจะเลือกเป็นถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปนะครับเป็นระบบ Active Sludge นะครับเป็นระบบเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์นั่นเองนะครับซึ่งการบำบัดแบบนี้จะทำได้ดีกว่าแล้วก็คุณภาพน้ำเสียที่ออกมาเนี่ยจะได้มาตรฐานนะครับสำหรับโรงงานที่มีปริมาณคนเยอะหรือว่ามีกำลังการผลิตเยอะๆเนี่ยแบบนี้จะดีกว่านะครับให้แยกเลยนะครับผมแนะนำว่าเวลาเราเดินระบบท่อหรือว่าเราจะวางท่อมันต้องวางตั้งแต่การออกแบบสถาปนิกซึ่งทางสถาปนิกส่วนใหญ่เขาก็จะแยกออกมาอยู่แล้วนะครับแต่กรณีที่รวมกันเนี่ยจะเกิดขึ้นในเคสที่ว่าลูกค้าไม่มีพื้นที่จริงๆนะครับไม่ได้แยกท่อน้ำฝนออกจาก น้ำที่มาจากการผลิตจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ย มันต้องไหลมารวมกันจริงๆอันนี้เราต้องมีวิธีจัดการอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ระบบที่เราเคยลงไประบบแบบนี้จากการการจัดการเนี่ยจะยากกว่าหน่อยแล้วก็ต้นทุนในการลงทุนในการวางระบบบำบัดน้ำเสียจะเยอะกว่าถ้าเกิดเราติดตั้งหรือว่าเราสร้างโรงงานใหม่ถ้าเราแยกได้ตั้งแต่แรกต้นทุนในการเลือกระบบบำบัดน้ำเสียแล้วก็ต้นทุนในการจัดการ หลังจากนี้ไปนะครับมันจะถูกกว่าด้วยนะครับอันนี้คือคือไอเดียนะครับคือคือวิธีในการวางท่อของอ่าระบบบำบัดน้ำเสียที่เราไปดีไซน์ให้ลูกค้าแล้วก็เราเจอมานะครับถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องการวางท่อหรือว่าไม่แน่ใจนะครับสามารถปรึกษาทางทีมวิศวกรของ M-TECH ได้นะครับทางเราก็มีทีมเข้าไปให้คำแนะนำแล้วก็ออกแบบให้นะครับหรือว่าลูกค้าที่ น้ำฝนกับน้ำเสียไม่ได้แยกกันหรือรวมกันมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถเรียกทีม M-TECH เข้าไปแก้ไขให้ได้นะครับซึ่งการแก้ไขเราไม่ได้ว่าต้องไปแยกท่อวางท่อใหม่นะครับแต่เราจะมีระบบตัวหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าระบบตัดน้ำฝนของ M-TECH นั่นเองนะครับเราจะพาร์ทน้ำฝนทิ้งได้เลยส่วนระบบบำบัดน้ำเสียเราก็จะเอามาบำบัดนะครับอันเนี้ยทาง M-TECH มีวิธีการในการทำนะครับแล้วก็เราได้ติดตั้งให้โรงงานที่อยุธยาไปนะครับไอ้ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถ happy นะครับจากที่มันน้ำฝนกับน้ำเสียรวมกันไหลออกไปแล้วพอไปตรวจเนี่ยค่าน้ำมันไม่ผ่านแต่ตอนนี้ก็ถือว่าลูกค้าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมหรือว่าหน่วยงานเทศบาลที่เข้ามาตรวจเนี่ยก็ทำให้น้ำเสียมันดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือโจทย์หลักๆเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่จัดการตั้งแต่การวางท่อนะครับปัญหาที่มันจะเกิดมาเนี่ยมันจะทำให้เราจัดการได้ยากนะครับฝากไว้นะครับสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าคนที่กำลังจะปรับปรุงระบบนะครับควรจะแยกให้ชัดเจนถ้าเราแยกชัดเจนก็จะดีมากครับผม